ครับก็อายุ10 เดือนแล้วครับผม ครับก็มาตัดแต่งกิ่งครับ ตัดเพื่อหยังครับก็อย่างที่ผมลงไปหลายๆคลิปครับก็คือมันได้แค่กิ่งเดียวครับแบบนี้ นะครับ ก็จะบ่ดีครับผมเลยตัดแบบนี้เพื่อจะให้แตกกิ่งออกหลายๆครับผม ตัดแต่งให้ได้ทรงพุ่มที่สวยงามนะครับได้กิ่งเยอะๆนะครับประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามให้พี่น้องนะครับที่ เพิ่นได้คอมเมนต์ไว้นะครับ กับบ่ได้มาย้อนแย้งนะครับหรือว่าขัดแย้งแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่า มาอธิบายนะครับเพราะอะไรนะครับ สำหรับผมว่าถ้าพี่เลี้ยง พอนะครับหมายความว่าถ้าไม่พี่เลี้ยงพอไม่พี่เลี้ยงนี่หมายความว่า ต้นมะขามเทศนะครับนี่ครับผมปลูกไว้ระยะ6 คูณ 6 เมตรหรือว่า6 คูณ 5นะครับก็ได้อยู่ครับระยะนี้5 คูณ 5 6 คูณ 6ประมาณนี้ครับหรือ5 คูณ 6ก็ได้ครับ ผมปลูกไว้นี่ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเขาปลูกไว้หลายนะครับในความหมายของเพิ่นถ้าเราปลูกไว้เยอะปลูกไว้ทีๆนะครับ บ่ต้องใส่นี่ครับ บ่ต้องใส่ตัวนี้บังแดดก็ได้นะครับเพิ่นหมายถึงแบบนี้นะครับ ครับเพิ่นก็ได้คอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับผมว่าถ้าพี่เลี้ยงพอนะครับมุ้งดำๆก็ไม่จำเป็นนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าเพิ่นคิดผิดนะครับ เพราะว่าหยังครับ เพราะว่าไม่พี่เลี้ยงถึงเฮาสิปลูกต้นใหญ่ก็ช่างครับ การที่เฮาหยอดเมล็ดลงใหม่ๆนี่ครับ มันก็เหมือนเด็กทารกที่เกิดใหม่นะครับ เมล็ดผักหวานนะครับต้นผักหวานที่งอกขึ้นมาครับ ถูกแดดแค่1 ชั่วโมงนะครับ ถูกแดดแค่1 ชั่วโมงครับผม หรือ2 ชั่วโมง หรือว่า1 วันนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องบ่เหลือครับผม เขาไม่ได้มีความต้านทานแต่อย่างใดนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งครับเข้ามาไม่พี่เลี้ยงพ่อนี่ต้องปลูกเท่าใดครับมันจังสีลมเบิดเลยครับ เป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่าเขาควบคุมบ่ได้อยู่แล้วครับว่าต้นนี้ต้องการให้กิ่งมันไปแบบนี้ให้มันล่มเบิดทั่วพื้นที่นะครับ อันนี้คือจะบอกให้ฟังนะครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการปลูก ผักหวานป่านะครับบ่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยกิ่งตอน ต้นกล้า หรือว่าการปลูกด้วยการหยอดเมล็ดลงเลยแบบผมนี่นะครับ ร่มนี่คือสำคัญที่สุดครับ เพราะว่า ต้องบังแดดครับ เอาแล้วทำไมต้องบังแดดในเมื่อ พี่เลี้ยงพอแล้วนะครับพี่เลี้ยงเยอะแล้วผมสีเว้าสู่ฟังครับ ต้นไม้นี่ผมปลูกไว้ปีหนึ่งแล้วครับมันก็จะเป็นพุ่มพอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนเช้าครับ ตอนเช้าๆนี่ช่วงนี้แดดได้ครับหนาแรงนี่ตอนเช้านี่ก็แดดครับผม ประมาณ10 โมงเช้าครับแดดส่องมาครับ แล้วก็10 โมงเช้าไปหาบ่ายโมงบ่ายสองครับ แต่ว่ามีไม้พี่เลี้ยงแม่นบ่ครับพ่อ มันก็จะห่มอยู่ระดับหนึ่งลำไรนะครับแดดลำไรนะครับคำว่าแดดลำไรนี่ถ้าเขาปลูกไม้ยอดอ่อนๆมานี่ก็บางเทื่อก็บ่รอดได้ครับ อันนี้บอกสู่ฟังนะครับ มาที่นี่จากบ่ายสองครับ10 โมงถึงบ่ายสอง4 ชั่วโมงครับแดดลำไรจากไม้พี่เลี้ยงนะครับให้พี่น้องนึกภาพครับ แล้วก็พอตอนบ่ายครับบ่ายสองไปหา ให้6 โมงเลยครับ6 โมงตอนนี้ก็5 โมงก็ได้ครับเอา5 โมงบ่ายสองถึง5 โมงก็3 ชั่วโมงนะครับ ช่วงบ่ายๆนี่แห้งห้อนครับ แดดมันก็จะส่องถึงได้ครับที่เขาปลูกไว้นะครับเพราะฉะนั้นได้ฟังที่ผมอธิบายแล้วนะครับ พี่น้องจะได้เข้าใจว่า ถึงมีไม้พี่เลี้ยงนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับ ต้องใช้สแลนนะครับ อะไรก็ได้ครับที่บังร่มได้ครับ คือบ่ให้มัน ถือแดดนะครับแม้แต่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็บ่ต้องให้มันถือครับเฮาปลูกใหม่ นะครับยกเว้นว่านี่ครับ10 เดือนแล้วนี่ครับคือต้นนี้ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับนี่ละทั้งเบิดนี่10 เดือน10 เดือนนี่เอาออกได้แล้วครับเพราะว่ามันก็โอเคแล้ว นะครับแข็งแรงแล้วประมาณนี้ครับ10 เดือนหรือว่า1 ปีนะครับ นี่ครับเอาออกได้ครับผมถ้ามันใหญ่ป่านนี้แล้วแต่ว่าสำหรับปลูกไม้นี่ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกโดยกิ่งตอนต้นกล้า การหยอดเมล็ดแบบผมนี่ ผมก็ฟันธงเลยครับคือจำเป็นอย่างยิ่งครับต้องมีร่มนะครับเพราะว่า ไม่พี่เลี้ยงบ่สามารถจะบังร่มให้ได้เบิดมือนั่นเองนะครับ ช่วงเช้าสายๆนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายไปหาตอนเย็นนะครับจังไดกระแดดครับผมเพราะฉะนั้นไม่รอดครับถ้าไม่ทำร่มนะครับโอเคครับก็ตอบคำถามให้ พี่น้องครับสำหรับคำถามนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ